ศูนย์หนึ่งสาม
โอ้
โอ้
อืม
งวดก้อนหันว่าเขียนให้หานหกแปด
โอ้
เอา
ก็
อืม
เอาสามตัว
ตามตัว
โอ้โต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 
แต่งวดว่าหัน
เออ
มันมันพลาดได้เป็นสามหนึ่งหนึ่งสาม
เอามาลงราง
อืม
ครับ
พลาดสามตัวบน แต่ว่าถือสองตัวล่าง
คือสองตัวล่างสามหนึ่งหนึ่งสาม
โอ้โถ
งวดก้อนหันบันทึกต๊ด
เดี๋ยว อ่ะสามตัวสลับ
ครับ
โอ้โถพี่น้องเอ้ย
ยามาเขียนให้ห้าหกแปดแต่มันออกแปดหกห้า
ใช่ครับผม
สามสามสามตัวแหละ
สามตัวตัว
เออสามตัวต๊ดเพื่อเจ้าอัน
อืมเดี๋ยวไปได้อีกที
โทษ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 
อืม
โอ้โ
โทษโทษ
อืม
ห
อืม
จังเป็นจังพี่น้อง
ปา
ตาม
ตัว
ตามคือข้างแล้วเฮา
อ่า
แขนเป็นแขนเลย
เออเออ
แขนเป็นแขนพี่น้อง โอ้โถ
โทษโทษ
ตามถือข้างแล้วงวดนี้เฮา
เขามาว่าคนหัวลูกยามหยาบพี่น้อง
อืม โอ้โถ
เออเพราะว่าพุ่มอยู่นี่เพิ่นดีแท้ๆอืม
งวด งวดก่อนมันยามาเขียนใส่กระดาษขาวๆให้
โอ
ทิ่ม้ไว้เงาโพ้น
อ่า
บอกว่าเนี่ยกูเขียนไว้ให้เนอะเพื่อน
โอ้
เจ็ดศูนย์หกมันเพิ่นไปออกกัน ศูนย์หกล่างงวดนั้นก็ได้
ครับอืม
โอ
แต่ว่าพ้ลาดเพิ่นมาเขียนให้บ่พลาดแต่งวด
บ่เข้าสามตัวกับสองตัว
เข้าสองตัว
ตลอดเลย
อ่า
งวดนั้นก็มาเขียนอยู่ข้างศาลนี่ให้เจ็ดหนึ่ง
โอ
อ่า
้
ออกเจ็ดหนึ่งตรงๆ
พอถามคักๆเนี่ย จักงวดเดียว
เว้ยมันเขา
จนนับหลงหมดแล้วนี่
นับหลวงเนี่ย
คุณน่ะ
จนนับหลงแล้ว
อืมเข้าตลอด
โอ
เพราะว่าจนนับหลงได้ฟัง
้
งวดมันออก
เราเอา
ศูนย์เก้าหัน
อ่า
ช่วงป่วยเขาโรงพยาบาลหัน
ครับ
อ่า
คนมีโศกเพิ่นนำไปทายก็บอก
อ่า
อืม
ฝันในอุ้มปูสวง
โอ
โอ้้
ก็บอกเพิ่นว่าศูนย์แปดศูนย์เก้าซื้อรถด้วยก็ออกศูนย์เก้า
ออกชุดเก่าเลย
ครับ ตัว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 อืม
แต่ว่าล่าสุดที่สามตัว
พ่อ ป่วยโดนหรอครับ
ได้เดือนกว่ามั้ง
อืม
แต่งวดมันออกศูนย์เก้าวังผ่านมานะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อืมครับผม
อืม
เอาศูนย์หกศูนย์เก้าอยู่พ่อไปด้านว่างใดหัน
อืม เออ
แม่น
ผู้เป็นไฮโซ
อ่า
อืม ภูมิอยู่นี่เพิ่นมาหาพ่อโดยตรงเลยบ่
แม่น ทางเทียกะมียากับปูอยู่นี่
โอ
กับตาบะขาวทางเทียเพิ่นก็ขึ้นไปนอนน้ำอยู่เตียงหน้า
้ โอ้
โอ้มาเขียนให้เลย
เป็นยา
เริ่มเริ่มแรกเลยเป็นจังไหนมันความเป็นมาของเพิ่นนะพ่อ
อ๋อ
เริ่มแรกตะกี้
อืม
ผมนอนในบ้าน
ครับครับ
หน้าตรงนี้ผมซื้อเอา
อ่า อ
โอ้
ื
นี่ผมก็เลยออกมานอนอยู่หน้าปูเตียงหน้านี่ละ
ม
ครับครับครับ
อยู่
อืม
เออก็นอนอยู่นี่เริ่มแรกมัน
อื
ปูกับยาไป
ม
เขียนให้
โอ
พวกคน้หัวลูกคนนี้
บ่แม่นเขียนเอาลอตเตอรี่ไปให้เบิ่งเลย
โอ้โต
นี่แหละเรียกรางวัลที่หนึ่งสิออกตัวนี้เรื่องงวดนี้ว่าท่าน
อื
ตัวไรดอก
ม
หกศูนย์สามมาสั่น
โอ
อ่า
้
บัดนี้ มือเลขสิออก
นะ
ย่ำขึ้นเพิ่นมาเปลี่ยนเลข
ครับ โอ้
เปลี่ยนหกมันโมเมนหกแล้วมันเปลี่ยนเจ็ดศูนย์สามมันก็ออกเจ็ดศูนย์สามก่อน
อื
ตั้งงวดนั้นนะมามาตลอด
ม
เต้าคู่มือนี่
ครับตั้งแต่พุ่นมา ตลอดเลย
ถ้าว่าแนวนี้ก็จนนับหลงไปแล้ว
นะ
โอ้ตั้งแต่
อ่ำตรงอืม
งวดที่มันออกหกศูนย์สามพุ่นบ่สามตัวตรงๆพุ่นบ่
บองวดเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
อื
งวดแรกเลยเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
ม
เจ็ดศูนย์สาม
เลย
อ่ะ
ปีไก่ตัวนี้ไหม
แม่นตะปีกายไปก่อนนี่
เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งเลยบ่พ่อ
อืม
แม่น
อืม
วันนี้เพิ่นได้ว่าอัน
อืม
สามแปดหรือแปดสามเลย
อืม
เพิ่นมามันออกแล้วมันต้องซื้อว่าซั่น
เออ
โอ้
งวดนั้นนะ
อืมครับผม
จักมันออกคู่กับหยังบุเจ็ดศูนย์สามจำมันได้มันโดดแล้วเนาะ
อื
เป็นปูกระยาอยู่น้ำกันเลยตัวนี้
ม
แม่นไปคู่กับยากับคนแปดศอกนี่
เออ
คนแปดศอกความ
แม่น
คนเปียกสอดของนี่
ผู้โบราณตัวนี้
นี่
ยางมาหาพ่อเลยบ่เห็นเลยบ่
เห็นเห็นเพิ่นมาหาหาเสียเพิ่นก็ไปซ่องเบิ่งอยู่นี่นี่นี่ฟ้าไม่ไฟ้
โอ เพิ่นวานผู้ใดมานอนอยู่นี่วะติ
ว่าเพิ่นตั้งไปหาที่
โอ้ติ
เออ
เพิ่นไปประจำ
เออหน้ากับของเนาะ
โอ้ตอนตอนมานอนแรกๆปุ๊บนี่เพิ่นมาหาเลย
แม่น
อื
โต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 
ม
เพิ่นถ้าเพิ่นเขียนให้บ่พลาดเลข
ถ้าเพิ่นเขียนให้บ่พลาดเลย
บ่พลาด
พลาดยากนะพี่น้องเอฟ
พลาดยากแต่จับเอาในสามตัวหั่นน่ะ
ซี
ครับ
อ่าสลับไปสลับมา
เลขบ่หลายตัวความ
เออ ก็คือวางหันก็คืองวดหกวันห้าหกแปดน่ะ
อืม
ห้าหกแปด
ผมก็ถือต้นกับอัน
อ่า
สองตัวหกอะ
มันตรงๆเลยตัวพ่อน่ะ
อ่า
มันเกิดซ้ำมันตรงตรงนี้ยังไงกัน
อ่ามันมันออกแปดหกห้า
เออ
แมน
โอ้ถ้าอยู่กับปู่กับย่านี่บ่ต้องไปใส่มันว่า
เออ เออ
โอ้ย
อืม
ถ้าเพิ่นให้นะโชคเขาแน่นี่เนาะ
เออ
ล่าสุดก็คือศูนย์หนึ่งสาม
แมนงวดว่าหันศูนย์หนึ่งสาม
อ่าออกสามหนึ่งลัง
แมนเพิ่นมาเขียนให้แล้วนี่
โอ
เขียนใส่กระดาษมาให้แล้ว
้
นี่เด้อบ่ซั่น
นี่เด้อที่
อืม
เออเรียกศูนย์หนึ่งสามมาซั่น
ป๊าดโถ
มันคือออกบ่งามแท้
เออ
ฝันว่ารถเจ้าของหายอีก
เออ
เออ
หางเลยก็บ่เห็น
อืม
ทะเบียนก็สามหนึ่งแปดสองบัด
โอ้ ปาดโถ
อืม
แสดงว่าเพิ่นให้อยู่ตลอด
เออ
เออ
นี่เนาะ
อืม
เพิ่นสิให้มากให้มีได้เรื่องนี้เนาะ
โอ้
เอฟ ซี มาพอพอดี
เออ
อ่า
เลิกบันไดเฮาก็มันมาถึก
โอ
เอ้อ
ไกลบันไดเฮาก็ยังมาพอ
เป็นเป็นบุญนี่นี่
อ่า
แม่น
เพราะว่า
เออ
คิดพ่อแป๊บหนึ่ง
เออ
ว่าเอาบ้านเขาเรื่องเพิ่นอยู่แถวนี่ตัวนี่ว่าซั่นดอก
อ่าพี่น้องภูมิต้นโพพี่น้อง
อืม
ลองไปสอบถามมันกันนะเฮาว่าซั่นดอก
อ่า
จังไปเล่นน้ำเพิ่นน้ำเนาะ
เออ
อืม
จังมาเล่นน้ำมายามเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี มีโอกาสที่จะได้แวะเวียนมาหาดูดู
เออก็เอฟซีเปิด เออเพิ่นก็เออ
แต่ งวด งวดวางวันออกแล้วนี่
อ่าสามหนึ่ง
แม่นกลับมาฝันขึ้นนู่นมาฝัน แต่จำเลขมันได้
เอาไม่ได้ได้แล้ว
ฝันว่าจังไดพ่อบ่ฟังนี่
บ่ ฝันว่าเพิ่นมา กันเขียนให้คือกัน
โอ
โอ้
้
เขียนเทียที่แรกนี่เขียนศูนย์ กับอันเลขหลักสิบหลักหน่วยจำมันได้
โอ้
เทียสองมาขึ้นเดียวกันนั่นน่ะ
เออ
เลยมาว่าโอ้เลขมันเปลี่ยนมันเป็นหาตัวสั่น
อ่า อืม
หาจักหาหยังวันนี้จำหน่วยสิบบ่ได้
โอ
อื้
เออ
ม
ก็เลยว่า ก็มาขอเพิ่นว่า ลืมจำมันได้
ครับ
เออ
หลังวันพระนี่ล่ะเพิ่นสิมาอีก
อื ม
มื้อนี้ก็วันที่วันที่หกเนาะ
ครับผม
อ่า
วันพระที่เจ็ด
มื้ออื่นวันพระครับพ่อ
เออวันที่แปดพุ่นน่ะ
โอ้
ได้ละ
เออคือว่าง่ายๆว่าจำได้แต่หาตัวเดียวหั่นบ่
โอ้
จำได้ทหารที่แรกว่าศูนย์ศูนย์นี่ยังบุ
อืม
ที่สองว่าขึ้นเดียวกันนะฝันตอนโอ้ยมันเปลี่ยนตัว
อ่า
ครับ
มันมันเป็นหาไว้สั่น
เอ้า
โอ
มันก็บ่เป็นศูนย์หาที่พ่อ
้
บ่รู้คือกัน ถึงสิเป็นศูนย์หาก็บ่จัก
อืม เออพ่อให้ให้ศูนย์จำได้อยู่
จำศูนย์จำได้เพราะว่ามันเลขสามตัวจำได้เลขตัวหน้าตัวหน่วยสิบนักร้อยนะ
ครับ
ชุดนี้พ่อจำแม่นเลย
เออศูนย์นี่จำกับหารจำได้
ครับ อืม
แต่สองตัว หลังนี่ จำไม่ได้
ว่ามาเสียให้พ่อไปหาสลากไปหาลอตเตอรี่ซะก่อนเนาะ ศูนย์หาเนาะ
อืม เออ
ปัญญามือวันนั้นที่เจ็ดบ่พ่อ
ที่เกตวันศีล
โอ้หลังหลังวันพระไป
พ่อก็จัง
หลังวันพระไปเพิ่น วันพระเพิ่นสิมาหา
อืมครับผม
จังว่าซุ่ม อัน เอฟมินซุ่มเขาเจ้าเคยมาตายเขาเจ้าโทรมาถามมาถาม
อ่า อ่า เขาเจ้ารออยู่
อืม
เนาะมันบ่ทันในฝันบอกเขาเจ้า
มาได้มาได้ตัวเป่ง
แม่น
เอาไงเขาเจ้าก็ถ่ายเพื่อน
ๆอ่า
ถ้าคือกันครับ
อืมอืม
โทรมาถามคู่มือ
อ่า
กดติดตามเราไว้
แต่ว่าทั้งทั้งแอดมินนี่ก็
เออ
เข้าใจได้เพราะว่าเพิ่นให้ที่แรกนี่ให้ศูนย์มันบอก
อ่า
แม่นศูนย์เราก็มีสองตัวน้ำก้นแต่จำได้ตัวศูนย์ตัวเดียว
โอ
เออ
แสดง้ว่าพ่อจำได้เลขศูนย์กับห้า
คืนที่สอง
แม่นขึ้นบ่แม่นขึ้นขึ้นเดียวกัน
คืนเดียวอีก
คือเดียวกัน
ครั้งที่สองอีก
ครั้งที่สองมาเขียนมาบอกว่าโอ้
อืม
เลขศูนย์โมแมนต้นเป็นเลขหาว่าซั่น
อ่า
เออตัว
อ๋อ
ข้างหลังสิบหน่วยนี่จำไม่ได้อีก
เออได้ได้ลักร้อยว่าซื่อๆซะ
ในแต่ละร้อย
โอ
ศูนย์กับหานะ
้
เออ เอา
ถือมันเพิ่น
เอาจับครูไปก่อน
ที่จับคู่ให้กับบ่จัก
เออ
อ่า
คนมาให้เกินเกินไปแล้ววะดิ
บ่แน่ล่ะ
เออแต่ถ้าล่อหลังวันพระ
เออ
ครับผม
อ่า
อืม
อืมเอาคือ
พี่น้องกดติดตามหาไว้
ถ้าเพื่อนไม่เขียนให้เต็มๆนะ
ครับ
แม่นเลย
บ่ผิดหวัง
อืม
ถ้าย่ากับปูมาเขียนให้
โอ
อืม
เตรียม้ให้เลยเลยพี่น้อง
เออ
เออ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่าไว้เลยเลย
อ่า
อืม
เพราะว่าสามารถลักษณะนี้โอ้ตัวธรรมดานี่พี่น้อง
เอา ครับผม อืม เอาเบื้องต้นนี่เฮาก็ได้แต่ศูนย์กับหาไปก่อน
เออ
อืม
อ่าแต่ว่าก็จับมาใส่แต่ว่าสีเป็นตัวไรหันต้องมาติดตามพอเรื่องอีก
แม่น
อืม
ครับผม
หลังวันพระ
อืม
ครับผมวันที่แปด
เออ
อ่าอ่า
แต่อันนี้เว่าสู่ฟังซื้อว่าจำในศูนย์กับหา
ครับผม ครับผมอืม
ครับ
แต่บ่แม่น
แต่
เพิ่นบ่ทัน
เอ่อเพิ่นบ่ทันได้เน้นท่านได้บอกให้
บ่ทันได้เน้นบ่ทันได้บอกครับ
โมเมนต์ตัวเป่งเลย
อืม
เออก็บ่กล้าปล่อยคือกันย่านมันพลาด
อ่า
อ่า
ครับผมอืม
บ่คักผมบ่ปล่อย
อ่าถ้าไม่มั่นใจจะไม่ปล่อย
อืมครับผม
ครับ
อืมอืม
ถ้ามั่นใจ
ครับ
มาเขียนให้นี้
อันนี้บ่ทันได้มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ครับ
อ่าเพราะว่าเพิ่นเว้าจังซั่น
เออ
เฮาก็จับคำเว้ามาล่ะมาผสมผสานด้วยกันซื่อๆ
บอกกัน อืม
อื
อืม
แม่นเพิ่น
ม
ครับผม
หาโชคหาหมาน
เพิ่นก็หานังเสียเพิ่นสิเอาเป็น
อืม
เป็นของมาให้หรือเป็น้
โอ เป็นสิ่งของมาแล้วเฮา
เออห้างงวด
อืม
หลังจากตึกศูนย์สามไปแล้ว มันที่ออกแต่อยู่รถซาเล้งกลับไปกลับมาอยู่หั่น
โอ
อื้
ครับผมอืม
ม
ซาเล้งงวดมันออกหนึ่งศูนย์หกแล้วก็มาออกหนึ่งศูนย์หกเลี่ยนกัน
อืม
โอ
อยู่ซั่น้
โอ้ไว้ไงว่า
อืม
งวดหลายงวดแล้ว
ตั้งแต่ ปีก่อนนี้
อ
เออ
มาจากจะปี
ืม
อันหนึ่งสองหกโอ้ยหนึ่งศูนย์หกออกสองเที่ยนั่นน่ะ
ก่อนแล้ว
แม่น
อืม
โอ้
กะ งวดหนึงเพิ่นเป็นงูใหญ่วะหา
โอ้
รวยรวยมาหู้จึงปึงอยู่สิ
ครับ อืม
เขาหู้รถ
เออ
งูไปเปิด กระเบื้องเบื้อง
อืม
ผันเป็น
ครับ
หู้จึงปึงอยู่ก็ได้ว่าเจ็ดศูนย์ตัวเดียวรถว่า
อืม
ออกมาเจ็ดศูนย์ตัวเดียวล่าง
โอ้
อื
ของงูของงู
ม รูงูเข้ารู
อืม เอฟ เอฟซีอยู่
อ่า
เอ่อญี่ปุ่นเพิ่นก็
อ่า
อืม
ให้แม่เพิ่นเอาเงินมาให้หมื่นนึงอยู่
อืม
โอ
โอ้ยินดี้นะครับยินดีนะครับผม
เออ
เอากดรอไว้
ครับผมกดรอไว้แต่เบื้องต้นก็
กดรอไว้
อ่า
เอาตัวนี้ไปก่อน
อ่า
ขามันแม่นนะพ่อเนาะเอา
เอาอยู่บ่
พ่อ ครับผมเอาตัวพ่ออืม
อ่า
เอาไปหาฉลากก่อนสักก่อนวัน
เออ
อ่า
ที่แปดมันต้องหายใช่ไหม
บ่ บ่มั่นใจเลยเพราะว่า
ครับผม
อ่า
มันเห็นเห็นแต่ตัวหน้า
ครับ
เออครับ
เห็น
คนเรื่อง
เอา
แต่หลัก
ท่านมั่นใจไปน้อง
เออ
หลักร้อยนะ
ครับอืม
ครับ
มันเป็นศูนย์กับหาหรือเพิ่นให้กับบ่จัก
อ่ากับบ่แน่บ่นอน
เออ เฮาก็เฮาก็สันนิษฐานว่า
เออ ให้ให้ไปพิจารณาเบิ่งซื่อ
ครับผมครับอืมอืม
อ่า
เพราะเรื่องเพิ่นปล่อยนี่นี่
ครับผมครับ
อ่า
อืม
อืมตัวนี้บ่ทันได้ปล่อยนะครับด้วยซี่ครับผมอืม
ก่อนก่อนถาปูกับยาเฮาก่อน
อืม
อ่า
รับคุณหลานล้างวันพระพี่น้อง
หลังวันพระ
ครับผม
กดรอไว้
อืม
อืม
เดี๋ยวสิมาตามพอเรื่องอีกทีนึง
อืม
ครับผม
หูมองหูบอลหลายๆพี่น้องเอฟซีโอ้ยจะมันปูมันดึงมาใส่กันหัก
อ่า
เออ
เออ
เอา
อ่าขอบ
ขอบคุณขอบคุณพอเรื่องเนาะ
ผมโศกๆมันๆครับขอบคุณพ่อเรื่องอะไรครับผม
ขอบคุณ ข้อเรื่องครับ
คร
ครับ
ครับสวัสดี
ับขอบคุณ
ผ
คร
ครับ
ม
ครับ
ับ